พอดีเราเล่นมาห้าเกมแล้วนะ เออตอนนี้ได้รู้เว้ย
ฉันรักดอกไม้ไฟและฉันต้องการมันตอนนี้
<laughs> เคล็ดลับดอกไม้ไฟ คือเราก็จะจัดให้แบบว่าเท่ๆเลยนะครับ ดอกไม้ไฟ รอดูได้เลยครับผม ไม่ต้องรอถึงปีใหม่ได้เจอแน่ ดูหน้าก็รู้ โคตรเป็นมิตร โอเคครับ มันบอกว่าตัวแรกปุ๊บใช่ไหมอ่า เห็นปะมันจะเสร็จทันทีนะครับ ก็เป็นไปตามที่มันพูดไว้ โอเค โอเค รอ cooldown วิ cooldown ค่อนข้างเร็วนะครับ เราเนียนดีกว่า อ่า เนียนเนียน โอเคครับ ตัวที่สอง ต่อไปตัวที่สามนะครับ โอเค skill ทำงานครับผม เอออะไรอะมีคนตายเหรอ แต่เขาอาจจะลืมไปก็ได้นะ ว่าตานี้เขามีหมอกัน มีคนบอกว่าสีน้ำเงินเป็นคนเป็นนะครับ
เจอมันนะ ปืนแรกของทุกคนโหวตสีเขียวเราเป็นคนดี
แต่ว่า เราจะโหวตข้ามไปนะครับ อ่า
ใคร
เก่งมากไอ้น้อง ที่พี่ไม่ได้จับตัวแฝงออกไปเนี่ยก็เพราะว่า คือเราจะแบบว่าเก็บมันไว้ก่อนนะ ตัวแฝง มันจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะต้องเลี้ยงไว้อะ ถ้าเราไม่เลี้ยงเราก็จะแพ้ไปด้วย โอเค skill epic ทำงานปั๊บ สาม สอง หนึ่ง โอเค คนต่อไป สามวิ สามวิ เรียบร้อย เฮ้ยกูเดาอย่างไวอะ สีชมพูว่าไง สีชมพู สีชมพูว่าไงครับ เฮ้ยเฮ้ย อย่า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 เพิ่งรีอย่าเพิ่งรี นั่นไง
โหวตสีน้ำเงินจ้าสีน้ำเง
น่าจะเป็นสีเขียวน่ะ
ไป
ิน
เราโหวตข้ามเหมือนเดิมครับ ชิวๆชิวๆแบบเหมือนเราเล่นไม่เป็นไง แต่เอาจริงเรามีเทคนิคลับ
ไม่โหวตสีน้ำเงินมึงเป็นเหรอไอ้เหี้ย
เราแอบซ่อนเจตนาเราไว้อยู่ข้างใน เกือบเกือบ อ่า สีน้ำเงินนะครับผม รอบนี้ดูเหมือนจะไม่รอด และถูกด้วยนะ เราเหลือใครบ้างนะ นี่ไง เราเหลือ เราเหลือ เหลือ เหลือง เหลือง เอ๊ะ มาร์คเสร็จละ นี่ไง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่นี่ เนียนๆไป โอเค ไป เสร็จละ เสร็จละ เฮ้ย มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ ตัวละครนี้ นี่ไง ขาว หมดยัง หมดยัง ตรงนี้ยังไม่หมดนะ มันหายไปไหนวะ มีคนวิ่งตามมาด้วย เอ๊ะเดี๋ยวนะ คนหายคนหาย ตอนนี้เราน่าจะเหลือประมาณหนึ่งตัวนะที่เราต้องวางเพลิงไป คิดว่านะเราก็วางไปเยอะแล้วอะ ใช่ไหม เฮ้ยหยุดเวลา โอเค ตรงนี้ก็วางไปแล้ว มันต้องดูห้องข้างบนน่ะมีไหม นี่ไง โอ้พี่ครับผมหาพี่ตั้งนาน พร้อมจะดูดอกเอ้ย ยังเหรอ มันเหลือใครอะ เหลือใครเหลือใครมันมันขาดคนนึงอะ เขาไปอยู่ไหนวะ น้องน้องอยู่ปะ โอ้โหตายแล้วอยู่ในท่อปะเนี่ย มันหายไปไหนของมันวะ มัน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 ยังวางเพลิงไม่ได้มันยังไม่ครบ นี่ไง โอ้หาตั้งนาน บายบาย เอ้า อีกนิดเดียวกำลังจะกดเผาเลย อุตส่าห์ได้มีลุ้นน่ะดูดิมีหยดน้ำมันเต็มหมดทุกคนเลยนะครับ
เอาสีขาวไป สีขาวรู้ว่ามี่อะเป็นสายลับ
ศพก่อน
และสีขาวก็ตามมาฆ่า เอาสีขาวไป
อ่า สีขาวโดนจับได้นะครับผม งั้นก็เสียใจด้วยนะครับโอเคครับผมไปโหวต
หมอหายไป
โหวตหน่อยครับโหวตหน่อยครับอย่า
กลุ่มหมู่บ้านก่อนเลยสู่
อย่าอย่าใช้เวลาเปลืองมันให้โหวตแล้วมันให้โหวตละโหวตข่าวไปโหวตข่าวไป
ครับบ๊าย
<laughs>
บาย
กูละเหนื่อยใจจริง ไม่โหวตวะ
เฮ้ย
ไม่เกลียดรอ
เหลือแฝงหนึ่งตัว
อาจิกมันตัวนะ
อยากรู้ไหมว่าใครเป็นแฝงเพื่อนอยากรู้ไหมใครเป็นแฝง นายอยากรู้ป่ะใครเป็นแฝงมานี่มานี่นี่เรามีเรามีคำตอบเรามีคำตอบ
อันนั้นอันนั้นมันตัว
มาฟังมาฟังมาฟังใครอยากรู้
ใครเป็นแฝงกูไม่รู้กูไม่รู้เลย
นายอยากรู้ไหมว่าใครเป็นแฝง อยากรู้ไหมอยากรู้ไหม
กู
นายอยากรู้ป่ะ
ถ้าเห็นเราฆ่าใครตาย
มานี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำให้ดูเดี๋ยวเราทำให้ดู
ไม่เราแล้วกัน คนดี
นี่นี่นี่ทำให้ดูเนี่ย
กู ในการเออ
โอ้บางเพลิงโอ้บางเพลิง
วะ โอ้
<laughs>
โอ้ยบักควาน
ชนะคน
โอ้
ไปแล้วเขา
เดียว
บางเพลิง
กู
หนึ่ง วี เอส สิบสี่
เขา
ก็ มันเป็นบทบาทที่เหมาะกับเกมที่แบบว่ายืดเยื้อ แบบว่าพวกชอบกดปุ่มนี่คือ
แสดงดอกไม้ไฟที่ฉันชอบที่สุด
แบบว่าก็คือแบบว่า ถ้าพวกกดปุ่มเนี่ยก็คือจะแบบว่าโคตรเข้าทางอ่ะบอกเลยสีขาวแล้วก็สีกากี อีกสีหนึ่งที่เป็นเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะเป็นไงรู้แล้วใช่ไหมว่าใครเป็น ตัวแรกอ่ะ อันนี้น่าจะไล่ยากสุดนะครับ ขอเนียนฝูงชน นิ่งไว้หนูนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ เฮ้ยฮุนเซน ผมเจอฮุนเซนเหรอครับ หวัดดีท่านผู้นำ ท่านผู้นำท่านผู้นำได้ยินไหม โอ้จบแล้วฮุนเซนกู ตอนนี้เราจะเนียนๆไปนะ เอา เฮ้ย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  เฮ้ย อ้าว ชัดเจนครับผม
สีแดงโดดท่อครับ
เนี่ยใครแม่งเป็นกิ้งก่าล่องหน
สีแดงโดดท่อครับทุกคนโหวตสีแดงครับ
<laughs>
เกิดอะไรขึ้นหรอคะใครตายอ่ะ
ดูดิมันพูดไม่หยุดเลย
อยู่อะ
แปลก
ฟังนะครับผมผมเห็น
เออใช่มันเป็นโจ๊ก
แดงมันไม่ใช่โจ๊กทุกคนเอาเอาแดงไปครับไอแดง
ชมพูแบบว่าบิงไปปาดสีฮุนมาเน็ตอะแล้วก็ตายไปอะชมพูอะ
โจ๊ก
ผมขออนุญาตผมชมพูนะคุณบิงมาต่อหน้าผมเลยอะ
เอาไปครับไอแดงมันไม่ใช่โจ๊ก เอามันไปเอามันไป
เห็นนะเห็นนะเห็นนะ เอา ทำไมไปโหวตตรงนู้นกันน่ะ หรือคำพูดพี่มันไม่น่าเชื่อถืออะ หรือว่าพี่แบบว่าพูดโกหกจนแบบ มันเป็นความเคยชินอะ ดูดูดูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันมันถือมีดรอพี่แล้วเนี่ย มันพร้อมจะทิ่มแทงพี่แล้วใช่ไหมเนี่ย มันน่า mark พี่แล้วมันน่าจะ mark พี่แล้วครับพี่ต้องรีบจัดการพี่ต้องเอาให้เร็ว รอดิรอดิโอ้ยเอ้ยกูน่าจะตายอะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนถ้าผมตายแสดงว่าชมพูเป็นนะ ได้ยินไหม
โอเค
อ่ะฮะ
อ่าชมพูเป็นพี่ผมเองอ่ะแล้วคือแบบ
คือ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 ผมเห็นมันปาดไงมันน่าจะ mark ผมอะ ผมจะรออยู่ตรงนี้แล้วกัน
พี่พี่ฟังพี่ฟังฟังฟังผมก่อนนะ
ทำไมอะ
เขาเป็นพี่ผมเองแต่ผมไม่ได้
<laughs> อ้าวเหรอ ตายละพวกเดียวกัน ต้องรีบไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแฝงสองโตเลยนะเนี่ย
พี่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 
เฮ้ยน่าเสียดายอะครับ <laughs>
อ้อ อะไรอ่ะ
รู้สึกว่าศพศพศพมันเดินได้อะมันเหม็นนะผมก็เลยเผาให้โอเคครับผมก็คิดเห็นยังไงครับผมกับนักวางเพลิงนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอยากให้พี่ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะ
มีแต่พวกควาย